บทที่สิบห้า อจินไตยสี่ หลวงพ่อครับ ผมมีข้อสงสัย หลายอย่าง อยากจะเรียนถาม แต่ก็เกรงว่าหลวงพ่อจะไม่ตอบ เพราะมันไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ครั้นจะเก็บเอาไว้มันก็ข้องใจอยู่นั่นแล้ว หลวงพ่อว่าผมควรจะทำอย่างไรดีครับ เป็นคำถามค่อนข้างยาว ที่ท่านพระครูได้รับจากพระบัวเหียวในเช้าวันนี้ เอาอย่างนี้ ไหนเธอตอบฉันมาก่อนสิว่า เธอจะถึงกับท้องแตกตายหรือเปล่า ถ้าหากว่าฉันไม่ตอบน่ะ ท่านพระครูเปิดฉากกระแนะกระแหน พระบัวเหียวใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่ง ลองท่านตอบอย่างนี้ แสดงว่ากำลังอารมณ์ดี พระหนุ่มจึงตอบไปว่า ก็ไม่แน่นะครับหลวงพ่อ ถ้าขืนเก็บไว้นานๆ ก็อาจจะท้องแตกตาย ในลักษณะนั้น หลวงพ่อคงไม่อยากเห็นใช่ไหมครับ มันคงอุจจาตาหน้าดูเชียวละ ผมเองก็ไม่อยากตายตั้งแต่อายุยังน้อย อีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อก็เป็นคนมีเมตตากรุณา ใครๆก็รู้ นึกว่าสงสารลูกนกลูกกา ช่วยตอบให้หายสงสัยหน่อยเถอะครับ แล้วผมจะไม่ลืมพระคุณของหลวงพ่อเลย พระบัวเหียวร่ายยาว จนท่านพระครูคร้านที่จะฟัง จึงออกปากอนุญาตว่า เอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้า เธออยากจะให้ฉันตอบเรื่องอะไรก็ถามมา ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ว่าไง จะถามอะไรก็ถาม แหม หลวงพ่อน่าจะรู้ ว่าผมจะถามอะไร ทุกทีก็เห็นหลวงพ่อรู้ ทำไมวันนี้เกิดไม่รู้ล่ะครับ พระบัวเหียวไม่วายกระเซ้า ฉันจะรู้ก็ต่อเมื่ออยากรู้ แต่นี่ไม่อยากรู้ ก็เลยไม่รู้ อย่ามัวพูดมาก ประเดี๋ยวฉันก็ไม่เปิดโอกาสให้ถามเสียหรอก ท่านสมภารวัดป่ามะม่วงถือโอกาสเล่นตัว ครับครับ ถาม ถาม คนถามละล่ำละลัก ด้วยเกรงว่าท่านจะเปลี่ยนใจไม่อนุญาต คือว่าในจ่อยเขามาเล่าให้ผมฟัง เรื่องความประพฤติของพระ เขาว่าพระที่แถวบ้านเขาทำตัวไม่เหมาะสม เป็นต้นว่า เสพสุรายาเมาบ้าง เสพเมถุนบ้าง บงการฆ่าคนบ้าง อย่างนี้มันก็ต้องอาบัติปาราชิกสินะครับ พระแบบนี้มีอยู่จริงหรือครับหลวงพ่อ ผมว่านายจ่อยคงไม่พูดปดนะครับ ยิ่งกว่าที่เธอพูดมานี่ก็ยังมีเลยบัวเหียวเอ้ย และไม่ต้องอาบัติปาราชิกเหรอครับ ถามซ้ำมันจะไปอาบกอาบัติอะไร ก็ในเมื่อคนพวกนี้ไม่ใช่พระ แต่เป็นพวกมารศาสนา พวกที่ทำให้ศาสนาเสื่อมใช่ไหมครับ ศาสนาน่ะไม่เสื่อมหรอก แต่คนเสื่อมจากศาสนา คือคนบางกลุ่มบางพวก เมื่อเห็นพระทำตัวไม่ดีก็เลยไปโทษว่าศาสนาเสื่อม นี่คนด้อยปัญญาเขาคิดกันอย่างนี้ เพราะขาดโยนิโสมนสิการ ขาดอะไรนะครับ พระบัวเหียวรู้สึกไม่คุ้นหูกับศัพท์ใหม่ ที่ท่านพระครูใช้ ขาดโยนิโสมนสิการคือไม่รู้จักคิด ไม่มองสิ่งทั้งหลายด้วยปัญญา ก็เลยทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ โยนิโสมนสิการมีความสำคัญมาก เพราะเป็นปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิ และเป็นต้นทางของความดีทั้งปวง คนที่มีโยนิโสมนสิการ เขาจะแยกแยะได้ว่า ใครเป็นพระ ใครเป็นมารศาสนา เพราะฉะนั้นถึงเขาจะเห็นพระทำตัวไม่ดี เขาก็จะไม่เสื่อมจากศาสนา เพราะเขารู้ว่านั่นคือมารไม่ใช่พระ หมายความว่าคนที่ขาดโยนิโสมนสิการเป็นคนโง่ใช่ไหมครับ จะว่าโง่ก็ไม่เชิงหรอกนะ เพราะคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะมีการศึกษาสูง เป็นครูบาอาจารย์เป็นแพทย์ เป็นวิศวกร เรียกว่าเป็นคนมีปัญญา แต่ปัญญาทางโลก เธอคอยดูไปก็แล้วกัน อีกสิบสี่สิบห้าปีข้างหน้า พวกมารศาสนาจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนฉลาดบางพวก ก็จะไปฝักใฝ่กับพวกนี้ ประชาชนทั้งหลายก็จะเกิดความสับสนทางความคิด ไม่รู้แน่ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก เพราะนอกจากจะประพฤติวิปริตผิดวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว พวกมารศาสนาเหล่านี้ก็ยังพยายามจ้วงจับบิดเบือน บิดเบือนพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย คนก็จะพากันเสื่อมจากศาสนา นับว่าเป็นเรื่องอันตรายมาก แล้วเราจะแก้ไขยังไงล่ะครับ อะไรนะ เธอพูดว่าเรางั้นหรือ เราจะแก้ไขไม่ได้หรอกบัวเหียวเอ้ย อย่าว่าแต่เราซึ่งเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรเลย คนที่เขามีอำนาจวาสนา มีบารมีมากกว่าเราหลายร้อยหลายพันเท่า ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ มันต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม ท่านพระครูพูดปลงปลง หลวงพ่อครับ ผมชักงงงๆแล้วนะครับ งงเรื่องอะไรอีกล่ะ รู้สึกจะงงบ่อยเหลือเกินนะ ก็เรื่องกรรมนะสิครับ ประเดี๋ยวหลวงพ่อก็สอนว่า ไม่ควรปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามกรรม ประเดี๋ยวก็บอกว่าปล่อยให้เป็นเป็นตามกรรม จะไม่ให้ผมงงได้ยังไงไหว พระหนุ่มชี้แจง ก็ไม่เห็นจะต้องงงเลย ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม เรื่องราวของกรรมน่ะสลับซับซ้อน ยากที่คนธรรมดาจะรู้จะเข้าใจได้ มันเป็นอจินไตย อะไรนะครับ พระบัวเหียวมีอันต้องงงหนักขึ้น อจินไตย เธอไม่เคยได้ยินหรอกหรือ ฉันจำได้ว่าเคยอธิบายให้เธอฟังมาครั้งหนึ่งแล้ว เอ ก็เป็นคนช่างจำไงลืมเสียได้ล่ะ ท่านตำหนิไกลๆ ครับ แต่ก่อนผมช่างจำ แต่เมื่อมาเจออะไรๆ ก็ทำให้งงอยู่เรื่อย ความจำมันก็เลยเสื่อม หลวงพ่อกรุณาขยายความอีกสักครั้งเถอะครับ ท่านพระครูนิ่ง ตามองไปที่ตู้พระคัมภีร์ พูดว่า ฟังอย่างเดียวมันจำยาก ต้องให้เห็นด้วย นั่นไงอยู่ในตู้พระไตรปิฎก เล่มที่ยี่สิบเอ็ดนั่น ไปเปิดดูเสีย พระใหม่ก็ต้องลุกขึ้นเดินไปที่ตู้พระคัมภีร์ หาอยู่นานกว่าจะได้ เล่มที่ต้องการในคัมภีร์ แล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม อยู่หน้าอะไรครับหลวงพ่อ ถาม เพราะใช้ไม่เป็น หน้าโง่มั้ง ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉย โธ่หลวงพ่อก็ถามดีๆก็ต้องด่ากันด้วย ใครว่าด่า คนดีๆอย่างเธอใครจะกล้าด่า แหม ก็หลวงพ่อเนี่ย เข้าใจ ใช้ได้ใช้ได้ พูดพลางพยักหน้างึกงึก เข้าใจอะไร คราวนี้ท่านพระครูเป็นฝ่ายงงบ้าง ก็เข้าใจตบหัวและลูบหลังนะสิครับ มีอย่างที่ไหน ด่าว่าผมโง่อยู่หยกหยก ก็มาชมผมอีกแล้ว อย่างนี้ไม่เรียกว่าตบหัวและลูบหลัง จะให้เรียกว่าอะไร โง่แต่ดีกับฉลาดแต่เลวน่ะเธอจะเลือกอย่างไหนล่ะ เอาดีด้วยฉลาดด้วยครับ ตอบเสียงหนักแน่น อันนั้นมันไม่ได้อยู่ที่เงื่อนไข ฉันให้เธอเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่าง ว่าไง จะเอาอย่างไหน งั้นก็เอาโง่แต่ดีก็แล้วกันครับ ผมไม่อยากฉลาดแล้วตกนรก และหลวงพ่อล่ะครับจะเลือกอย่างไหน พระหนุ่มเป็นฝ่ายถามบ้าง สำหรับฉัน ไม่ว่าจะเลือกอย่างไหน มันก็เป็นไปไม่ได้ทั้งสองอย่าง เพราะฉันอยู่นอกเงื่อนไขที่ว่านี้ แปลว่าหลวงพ่อหลุดพ้นแล้วใช่ไหมครับ พ้นจากนรกสวรรค์ พ้นจากความดีความชั่ว พระบัวเหียวถือโอกาสสรุป ไหน เธอจะดูเรื่องอจินไตยไม่ใช่หรือ ดูที่สารบัญเรื่องอจินติสูตรก่อน ว่าอยู่หน้าที่เท่าไร และช่วยอ่านให้ฉันฟังด้วย ท่านพระครูผู้ตัดบทด้วยไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม เพราะการกระทำเช่นนั้นจะต้องอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง คือถ้าอวดอุตริมนุสธรรม ที่มีในตนก็จะต้องอาบัติปาจิตตี ถ้าอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน ก็จะต้องอาบัติปาราชิก ท่านจึงหลีกเลี่ยง การพูดถึงเรื่องเช่นนี้ด้วย มันเสียทั้งขึ้นทั้งล่อง พระบัวเหียวไม่ต่อล้อต่อเถียง หากตั้งหน้าตั้งตาหาอจินติสูตร จากสารบัญ พบแล้วจึงเปิดไปที่หน้านั้น อ่านให้ท่านพระครูฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่ประการนี้ อันบุคคลไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิด พึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า เดือดร้อน อจินไตยสี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหนึ่ง ฌานวิสัยของผู้ได้ฌานหนึ่ง วิบากแห่งกรรมหนึ่ง ความคิดเรื่องโลกหนึ่ง อจินไตยสี่ประการนี้แล ไม่ควรคิด เมื่อบุคคลคิดพึงเป็นผู้ที่มีส่วนแห่งความบ้าเดือดร้อน ไงสงสัยเรื่องกรรมอีกหรือเปล่า ท่านพระครูถามเมื่อพระบัวเหียวอ่านจบ ไม่สงสัยแล้วครับ ไม่อยากคิดด้วย ผมกลัวเป็นบ้า กลัวเดือดร้อนครับ พระบัวเหียวตอบจริงจัง ดีแล้ว คิดได้อย่างนั้นก็ดีจะได้สบายใจ แต่เธอเชื่อเถอะ ใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น เราไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยแต่ประการใด พวกมารศาสนาเหล่านี้ ในที่สุดก็ต้องรับกรรมที่ตนกระทำ กรรมมันมีผล มีวิบาก ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือว่ากรรมชั่วก็ตาม หลวงพ่อครับ ผมสงสัยอีกนิดนึง ทำไมในคัมภีร์เขาถึงกล่าวว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าไม่ได้มีพระองค์เดียวหรือครับ คนช่างสงสัยถามอีก มีหลายพระองค์ ในกัปหนึ่งกัปหนึ่งก็จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติ อย่างกัปที่เราอยู่เนี่ยก็เรียกว่าภัทรกัป มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าของเราเป็นพระองค์ที่สี่ ท่านพระครูอธิบาย แล้วอีกสี่พระองค์มีพระนามว่าอะไรบ้างครับ อันนี้ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ คือมันเป็นเรื่องเหลือวิสัยที่ฉันจะรู้ได้ แต่เท่าที่ฉันรู้ พระนามของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในคัมภีร์กัปก็มี พระกกุสันทะ พระโกนาคม พระกัสสปะ พระโคดม ส่วนองค์สุดท้ายคือพระเมตยะ ที่เรียกว่าพระศรีอานใช่ไหมครับ นั่นแหละ ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เขาเชื่อว่าพระพุทธศาสนา คือศาสนาของพระสมณโคดม นั้นจะมีอายุ ห้าพัน ปี ต่อจากนั้นก็จะเป็นศาสนาของพระเมตยะ คือเราจะผ่านเข้ามาถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ปีแล้ว ก็เหลืออีก สองพันสี่ร้อย กว่าปีก็สิ้นสุดอายุ กล่าวกันว่า ยิ่งใกล้จะถึง ห้าพัน ปี ก็จะยิ่งเสื่อมจากศาสนาลงไปเรื่อยๆ และพวกมารศาสนาก็จะทวีจำนวนมากขึ้น หลวงพ่อครับ แล้วระยะเวลาหนึ่งกัปนานแค่ไหนครับ เขาว่าระยะเวลาที่ยาวนานมาก ท่านอุปมาว่าเปรียบเหมือนมีภูเขาศิลาแท่งทึบ กว้างยาวสูงด้านละหนึ่งโยชน์ ทุกๆร้อยปี มีคนนำผ้าเนื้อละเอียดอย่างดีมาลูบครั้งหนึ่ง จนกว่าภูเขานั้นจะสึกหรอสิ้นไป แต่กัปหนึ่งก็ยังยาวนานกว่านั้นอีก ช่างยาวนานจนดูเหมือนว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ชั่วกับชั่วกัน ก็เบื่อกันแย่นะสิครับ นั่นสิ ฉันถึงได้พยายามที่จะตัดออกจากวัฏฏะสงสารให้ได้ ถึงเธอเองก็เหมือนกัน วัฏฏะสงสารเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไร และจะสิ้นสุดลงเมื่อไรครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเริ่มต้นแต่เมื่อไร และมันก็ไม่มีวันจะสิ้นสุดลงได้ ตราบใดที่สัตว์โลก ยังทำกรรมกันอยู่ แต่ถ้าสัตว์โลกหยุดทำกรรมเมื่อนั้นมันจะสิ้นสุดลง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ในทางปฏิบัติ มันเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์โลกจะหยุดทำกรรม Impossible คราวนี้ท่านพระครูใช้ภาษาอังกฤษ ฮั่นแน่ หลวงพ่อพูดภาษาปากีสเป็นด้วย พระลูกวัดล้อเลียน และจึงถามต่อไปว่า พระจ้างฆ่าคน ตกนรกไหมครับ และทำไมท่านจึงต้องทำอย่างนั้น เธอว่าตกหรือเปล่าล่ะ อย่าลืม พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น ก็ท่านไม่ได้ลงมือฆ่าเอง ก็ไม่น่าจะบาปนี่ครับ ทำไมจะไม่บาป ถึงจะไม่ได้ลงมือเอง แต่วจีกรรม และมโนกรรมก็เป็นของท่าน แม้กายกรรมจะเป็นของคนอื่นก็ตาม กรณีที่ว่าเนี่ย ถ้าเขาสอบสวนได้ความว่าทำผิดจริง ก็ต้องถูกให้สึก เพราะเป็นอาบัติปราชิก มันก็น่าสลดใจนะ อุตส่าห์เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัส แต่กลับเอาตัวไปลงนรกจนได้ กรณีรองเจ้าคณะจังหวัดจ้างฆ่าเจ้าคณะจังหวัดก็เหมือนกัน ขนาดเป็นครูบาอาจารย์ของตัวก็ยังทำได้ลงคอ ทำไมต้องฆ่าล่ะครับ ก็หวังตำแหน่งนะสิ อาจารย์ไม่ตายสักที ลูกศิษย์ก็อยากเป็นเจ้าคณะจังหวัด ก็เลยจ้างฆ่าเสีย ฉันยังไปงานพระราชทานเพลิงศพท่าน เพราะว่าคุ้นเคยกันมาก่อน เธอไม่เคยได้ยินเรื่องนี้หรอกหรือ ดังทั่วประเทศจุละ น่าสลดใจเหลือเกิน แล้วรองเจ้าคณะจังหวัดถูกจับหรือเปล่าครับ ก็เพราะถูกจับนะสิ เรื่องถึงแดงขึ้นมา ไม่น่าทำเลย เพราะลาภสักการะเป็นเหตุแท้ๆ เป็นพระเป็นเจ้ามาหลงติดอยู่กับลาภสักการะ ก็เจ๊งทุกราย คราวนี้ท่านใช้ภาษาจีน แม้หลวงพ่อเก่งจังนะครับพูดได้ตั้งหลายภาษาจีนก็ได้ปากีสก็ได้ พระบัวเหียวออกปากชม ก็ฉันทำกรรมดีมา ท่านพระครูถือโอกาสคุยทับ กรรมที่ทำให้เก่งเป็นอย่างไรครับผมอยากเก่งบ้าง อยากรู้ก็ไปอ่านจุลกรรมวิภังคสูตรเอาเอง ที่สุภมานพบุตร ตทยพราหมณ์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมคนเราจึงเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนโง่ บางคนฉลาดบางคนรวยบางคนจน พระพุทธองค์ทรงอธิบายไว้ละเอียดมาก มีโอกาสก็ไปอ่านเสีย อยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ นั่น อ่านแล้วจะได้เลือกทำแต่กรรมดี ฉันเองก็ยังเสียดายตอนเด็กๆเกเรชะมัด สร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้มาก นี่ก็ทยอยใช้ไปเรื่อยๆจะพยายามชดใช้เสียให้หมดให้หมดไปในชาตินี้ แปลว่าหลวงพ่อจะไม่เกิดอีกแล้วใช่ไหมครับ ด้วยใจจริงแล้ว ฉันไม่ปรารถนาจะเกิดอีกเลยแม้แต่ชาติเดียว แต่มันก็ต้องแล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้ายังใช้กรรมไม่หมดก็ต้องเกิดอีก ไม่ว่าจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม และตอนนี้หลวงพ่อใช้จวนหมดหรือยังครับ พระบัวเหียวพยายามจะตะล่อม หมดหรือไม่หมด มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ อย่ามาถามเซ้าซี้อยู่เลย ฉันไม่หลงกลเธอง่ายๆหรอก คนเป็นศิษย์ทำหน้าปั้นยาก เมื่อคนเป็นอาจารย์รู้เท่าทัน แต่แล้วก็ถามขึ้นอีกว่า หลวงพ่อครับ ผมสงสัยเรื่องที่หลวงพ่อเล่ามา เรื่องอะไรอีกล่ะ คนถูกถามชักจะรำคาญ ก็เรื่องที่รองเจ้าคณะจังหวัดจ้างฆ่าเจ้าคณะจังหวัด เพราะหวังจะครองตำแหน่งนะครับ ผมว่าไม่น่าจะบาปมากมายอะไร เพราะท่านไม่ได้ลงมือฆ่าเอง พระใหม่ไม่วายสงกา ช่างสงสัยจริงนะ เอาละฉันจะอธิบายให้ฟัง การฆ่านั้นน่ะจะบาปมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องดูว่ามันครบองค์ห้าหรือเปล่า ถ้าครบก็บาปมาก ถ้าไม่ครบก็บาปน้อย ลดหลั่นกันลงไป องค์ห้านั้นก็ได้แก่ สัตว์มีชีวิตหนึ่ง รู้ว่าสัตว์มีชีวิตหนึ่ง มีจิตคิดจะฆ่าหนึ่ง ใช้ความพยาบาทในการฆ่าหนึ่ง สัตว์ตายเพราะความพยาบาทนั้นหนึ่ง ฉันจะเล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังสักเรื่อง แล้วเธอวิเคราะห์เอาเองก็แล้วกัน ว่าครบองค์ห้าหรือเปล่า เรื่องนี้เขาเล่าสืบกันมา เขาว่าเป็นเรื่องจริงด้วย และหลวงพ่อว่าจริงหรือเปล่าครับ ว่าอะไร ก็ว่าเป็นเรื่องจริงนะสิครับ ผมไม่เคยได้ยินว่า หลวงพ่อว่าสักครั้ง มีแต่เขาว่าเขาว่า อยากให้หลวงพ่อว่าบ้าง พระยวน ยวน พูดอย่างนี้แปลว่าไม่ฟังใช่ไหม ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องเล่า คนเป็นอาจารย์ถือโอกาสเล่นตัว ฟังครับฟัง นิมนต์เล่าเถอะครับ พูดพร้อมกับประนมมือขึ้น นิมนต์ ท่านพระครูจึงเริ่มเล่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานแค่ไหนครับ ผู้ฟังไม่วายล้อเลียน จะนานแค่ไหนมันก็นานก็แล้วกัน หลวงพ่อนี่ความจำดีจังนะครับ เรื่องนานมาแล้วยังอุตส่าห์จำได้ คราวนี้ท่านพระครูหมดความอดทนอย่างแท้จริง จึงยื่นคำขาดว่า นี่บัวเหียว ถ้าเธอเฮี้ยวอีก รับรองว่าฉันไม่เล่าแน่ ครับครับ ผมไม่ขัดคอแล้วครับ ผมบัวเหียวครับ ไม่ใช่บัวเหียว นิมนต์เล่าเถอะครับ ท่านพระครูจึงเริ่มต้นใหม่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหลวงตาองค์หนึ่ง อาศัยอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง เช้าตรู่วันหนึ่ง ท่านก็เห็นเต่าใหญ่ตัวหนึ่ง กำลังเดินต้วมเตี้ยม อยู่บนทางจะไปฐาน หลวงตากำลังจะไปฐานเพื่อปลดทุกข์ ครั้นเห็นเต่า ทุกข์นั้นก็พลันหาย เพราะความอยากฉันแกงเต่า ก็เลยหันหลังเดินกลับไปที่กุฏิ คว้าคัมภีร์ใบลานมานั่งเทศทำเสียงอ่อนเสียงหวาน ว่า เมื่อกี้ข้าไปฐานเห็นเต่าคลาน ตัวมันออกใหญ่ๆ เมื่อกี้ข้าไปฐานเห็นเต่าคลาน ตัวมันออกใหญ่ๆ เทศซ้ำๆอยู่อย่างนี้ เพราะว่าต้องการจะให้ลูกศิษย์ได้ยิน ข้างฝ่ายลูกศิษย์ก็นึกว่าหลวงตาเทศ ก็ไม่ได้ใส่ใจ หลวงตาโมโหก็เลยตะโกนดังๆว่า เมื่อกี้ข้าไปฐาน เห็นเต่าคลาน ตัวมันออกใหญ่ๆโว้ย คราวนี้มีโว้ยติดมาด้วย หลวงตาท่านโว้ยนะ ไม่ใช่พระครูเจริญโว้ย เดี๋ยวจะมาหาว่าฉันพูดไม่สุภาพ ท่านพระครูพูดออกตัวไว้ก่อน พระบัวเหียวเลยถือโอกาสสนองว่า ผมยังไม่ได้ว่าหลวงพ่อสักหน่อย ไม่เห็นจะต้องร้อนตัวไปเลย นิมนต์เล่าต่อเถอะครับกำลังสนุก พ่อหลวงตาโวยลูกศิษย์ก็เลยเข้าใจ รู้ว่าอ๋อ นี่หลวงตาคงอยากจะฉันแกงเต่า จึงเดินทางไปยังส้วมพระ ก็เห็นเต่าตัวหนึ่งคลานต้วมเตี้ยมอยู่ ก็เลยจับเอามา วิธีแกงเต่าสมัยนั้นก็ต้องต้มให้มันตายเสียก่อน ลูกศิษย์ก็จัดแจงก่อไฟ เอาหม้อข้าวใส่น้ำยกขึ้นตั้งไฟ พอน้ำเดือดก็จับเต่าใส่ลงไป บังเอิญเต่าตัวมันใหญ่กว่าหม้อข้าว มันก็เลยร่วงลงมา ลูกศิษย์ก็จับใส่ใหม่ มันก็ร่วงลงมาอีก เป็นสองครั้งสามครั้ง ข้างฝ่ายหลวงตาชำเลืองดูอยู่ เห็นท่าจะไม่ได้ฉันแกงเต่าเป็นแน่แท้ ก็เลยหยิบคัมภีร์ใบลานขึ้นมาอีก เดี๋ยวก่อน เธอรู้จักหม้อต้มกลักไหมล่ะ ท่านถามคนฟัง ไม่รู้จักครับ หม้อต้มกลักเป็นภาชนะรูปทรงกระบอก มีขนาดใหญ่กว่าหม้อข้าว เขาเอาไว้สำหรับย้อมจีวร เพราะสมัยนั้นน่ะ ไม่มีจีวรขายเหมือนอย่างสมัยนี้ คนเล่าอธิบาย ครับ และยังไงต่อครับ หลวงตาก็กางคัมภีร์ออก และก็เทศโดยเสียงอันดังว่า เมื่อกี้ข้าไปฐาน เห็นเต่าคลาน ตัวมันออกใหญ่ๆ หม้อข้าวมันเล็กนัก หม้อต้มกลัก นั่นเป็นไร ลูกศิษย์จัดแจงไปหยิบหม้อต้มกลักมา เอาน้ำในหม้อข้าวเทใส่ ยกขึ้นตั้งไฟ แล้วจับเต่าใส่ลงไป ในที่สุดหลวงตาก็ได้ฉันแกงเต่าสมใจ ก็เป็นอันจบเรื่อง เอาละ ทีนี้เธอวิเคราะห์มาสิว่า ในองค์ห้าที่กล่าวมาข้างต้นน่ะ หลวงตาถูกองค์ไหนบ้าง ครบองค์ห้าเลยครับ คราวนี้พระบัวเหียวตอบ โดยไม่ต้องเสียเวลาคิด อ้าว ก็ท่านไม่ได้ลงมือเอง และจะครบองค์ห้าได้ยังไง ท่านพระครูลองใจ ครบสิครับ เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์มีชีวิต หลวงตาท่านรู้ว่ามันมีชีวิต แต่ก็ยังอยากกินมัน ก็แสดงว่ามีจิตคิดจะฆ่า ใช้ความพยายามในการฆ่า ก็ตรงที่เทศว่า หม้อข้าวมันเล็กนัก หม้อต้มกรักนั่นเป็นไร แล้วเต่าก็ตายเพราะความพยายามนั้น อย่างนี้จะไม่เรียกว่าครบองค์ห้าหรอครับ แม้เธอนี่ฉลาดเสียจริงๆ พระบัวเหียวหน้าบานเมื่อถูกชม แต่ก็ต้องหุบลงทันที เมื่อท่านพระครูพูดต่อว่า แต่นานๆจะฉลาดสักครั้งหนึ่ง อย่างเรื่องเมื่อตะกี้น่าจะฉลาดแต่ก็ไม่ฉลาด เรื่องอะไรเหรอครับ ก็เรื่องรองเจ้าคณะจังหวัดนั่นไงล่ะ เธอคิดว่าไม่บาปหรือ ถึงท่านจะไม่ได้ลงมือเองแต่มันก็ครบองค์ห้า หรือว่าเธอว่าไม่ครบ พระหนุ่มครุ่นคิดอยู่ประเดี๋ยว แล้วก็ ยิ้มแย่ๆพูดเสียงอ่อยๆว่า จริงครับ ผมไม่น่าโง่เลย นั่นสิ หน้าเธอดูฉลาดออก ท่านพระครูเริ่มรุก แต่พระบัวเหียวอยากจะรู้เรื่องอื่นๆอีก จึงไม่ยอมต่อกลอนด้วยหลวงพ่อครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือ ศิษย์พูดยังไม่ทันจบอาจารย์ก็รีบโบกมือห้าม ช้าก่อนช้าก่อน วันนี้เราคุยกันมาพอสมควรแล้ว ฉันรู้ว่าเธอจะถามเรื่องอะไร เอาไว้ต่อวันหลังก็แล้วกันวันนี้หมดเวลา เธอกลับไปปฏิบัติที่กุฏิของเธอได้แล้ว ตั้งอกตั้งใจเข้า จะได้ใช้หนี้ให้หมดหมดไปเสีย ประโยคหลังท่านทิ้งท้ายเอาไว้ให้คนฟังเอาไปคิดเอง